To ที่ไม่ได้แปลว่าถึง แปลว่าอะไรบ้างมาดูกันเลย Hi there, this is Gee. Welcome back to Vanilla English Channel. Today I'm going to talk to you only about this one word, to. ใช่แล้วเป็นคำที่แบบเล็กๆ สั้นๆนะคะ กีจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือคำว่า to ปกติอะเราจะเข้าใจหรือว่าคิดว่า to เนี่ยแปลว่าถึงใช่ไหมอะไรถึงอะไรไปสู่สิ่งนั้นใช่ไหมแต่ว่าในที่นี้มันไม่ได้แปลแค่คำเดียวนะคะ ไม่ได้แปลว่าถึงอย่างเดียว มันมีความหมายอื่นอีกนะคะ So today I'm going to talk about other meanings of the word to. Usually we think of to as a preposition that brings something to another place. But then there are other meanings, and we will talk about that in this episode. There are two meanings I have for you today. The first one is when you want to talk about why you're doing something. อันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเราใช้ to เมื่อเราอยากจะบอกว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนั้นนะ ถ้ายังคิดไม่ออกเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อน Let's look at examples. You're watching Vanilla English Channel to improve your English. You're watching Vanilla English Channel to improve your English. Yes, ประโยคนี้นะคะคำว่า to improve improve แปลว่าพัฒนาอยากทำให้ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะใช้ to improve หมายความว่าคุณดูช่อง Vanilla English Channel เพื่อที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณ ถูกไหม อันนี้ก็คือพูดถึงเหตุผล why you're doing something ทำไมถึงทำสิ่งนั้นนะคะ เช่นดูช่อง Vanilla English Channel ก็เพราะอยากจะนะคะ เป็นเหตุผลใช่ไหมว่าอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเอง เราก็ใช้ to แล้วก็เป็น infinitive ได้เลยคำที่เป็น to infinitive ที่บอกถึงจุดประสงค์นะคะ มันจะมีชื่อของมันในภาษาอังกฤษนะ มันชื่อว่า to infinitives of purpose. To infinitives of purpose. คำว่า purpose คือจุดประสงค์ ใช่ การใช้ to infinitive เพื่อบอกจุดประสงค์นั่นเองนะคะ ดังนั้นไม่ได้แปลว่าถึงนะ แต่มันเป็นการใช้ to ที่บวกกับกริยาไม่ผันนะคะ เราเรียกว่า to infinitive แล้วก็ใช้เพื่อบอกเหตุผลหรือจุดประสงค์นั่นเอง Let's look at other examples. I bought cake for mom to make her happy. I bought cake for mom to make her happy.
ตัวนี้เป็น infinitive นะ to make ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็แปลว่าฉันซื้อเค้กเพื่อทำให้แม่ happy เห็นไหม เป็นจุดประสงค์ว่าฉันซื้อทำไม ฉันซื้อเพื่อทำให้แม่ happy เห็นไหมคะ ก็จะใช้ว่า to make her happy. Another example, he comes here to talk to you. He comes here to talk to you นะคำว่า to talk ในที่นี้ก็หมายความว่าเขาเนี่ยมาที่นี่เพื่อจะคุยกับคุณนะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น to infinitive of purpose บอกจุดประสงค์ถึงสิ่งที่เราทำ อันนี้เป็นแบบที่1นะคะที่หมายถึงการบอกจุดประสงค์การใช้ to infinitive to กับกริยาที่ไม่ผันนะคะเพื่อบอกจุดประสงค์ แต่ตัวที่2จะมีอีกแบบหนึ่งนะ Another meaning of the word to infinitive of purpose is that we modify what we use those things for. Why do we need those things? ตัวที่สองนี้นะคะ มันจะหมายถึงว่าเราจะมีคำศัพท์คำหนึ่งที่เราต้องการขยายว่าเราต้องการสิ่งนี้เพื่อจะไปทำอะไร คิดไม่ออกเดี๋ยวดูตัวอย่างก็คิดออกนะ Let's look at examples. I need a friend to talk to. I need a friend to talk to นะคะคำนี้เรากำลังพูดถึง a friend เป็นบุคคลใช่ไหมแล้วเราอยากจะขยายว่าบุคคลนี้ฉันต้องการเพื่ออะไร เพื่อที่จะคุยด้วย ฉันอยากมีเพื่อนเอาไว้คุยด้วยอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเราขยายคำว่า a friend โดยใช้ to talk to. Another example, she needs someone to be with her. She needs someone to be with her. ตัวนี้ขยายคำว่า someone ใช่ไหมต้องการ someone เพื่อจุดประสงค์อะไรนะคะ นั่นก็คือ to be with her เพื่อจะอยู่เป็นเพื่อนเธอนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้ to infinitive of purpose ได้ เพื่อขยายคำว่า someone นั่นเอง How about this question? Do you have more work to do? Do you have more work to do? ใช่คำว่า work นะคะ work เนี่ยก็คือขยายต่อไปเป็น to do งานที่ต้องทำเห็นไหมเราก็ขยายคำไหนที่เราบอกว่าต้องการสิ่งนั้นเพื่อจะเอาไปทำอะไรนะคะ work to do งานที่จะต้องเอาไว้ทำโอเค And the last example is I bought some books to practice my English. I bought some books to practice my English. ตัวนี้คือคำว่า some books ถูกไหมดังนั้นซื้อหนังสือเนี่ยมาเพื่ออะไรก็คือเพื่อที่จะฝึกฝนภาษาอังกฤษนั่นเอง เราก็ใช้คำว่า I bought some books to practice English. I bought some books to practice English. To practice ก็เป็น infinitive ใช่ไหมคะ กริยาที่ใช้ to แล้วก็เป็นกริยาไม่ผันเนาะบอกจุดประสงค์ ทีนี้กีมีตัวอย่างประโยคสุดท้ายอ๋อ กีมีทดสอบให้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูประโยคนี้แล้วตอบกีว่าตรงไหนในประโยคนี้ที่เป็น to infinitive of purpose ตรงไหนเป็นประโยคนี้ที่เราใช้ to บวก infinitive หรือว่ากริยาไม่ผัน เพื่อบอกจุดประสงค์ในสิ่งที่เราทำนะ So this sentence goes, he started to learn English to talk to his foreign friends. He started to learn English to talk to his foreign friends. อ๋อโอเค <laughs> ทำไมกีให้ to มา 3 ตัวเลยใช่ กีให้ to มา 3 ตัว แต่มีตัวหนึ่งค่ะ ที่เป็น to infinitive of purpose เป็น to infinitive ที่ใช้เพื่อบอกจุดประสงค์ของสิ่งที่เราทำ ลองเดาดูซิว่า to learn, to talk หรือว่า to his foreign friends to ตรงไหนกันแน่ใน 3 to นี้ โอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวกีจะมาเฉลยนะคะ หลังจากที่หลายคนคอมเมนต์ตอบแล้วเรียบร้อย Alright, that's it for this video. I hope this one is another beneficial video for you because I think the word to is very interesting. There are many meanings that we can use the word to, and especially together with infinitive. Okay, so I will see you again in my next episode. Bye!